สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการเล่าเรื่องราวกันอีกเช่นเคยนะครับผม อี พี นี้ก็เข้า อี พี ที่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวประวัติของพระอาจารย์เล็กวัดประดู่เรียงนะครับผม ท่านก็เป็นเกจิสายเขาอ้อที่เข้มขลังอีกท่านหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องราวนะครับ ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ศิษย์ของพระครูสังฆวิจารณ์จัตทันบรรพตหรือพระท่านทองเท่าแห่งวัดเขาอ้อ อีกรูปหนึ่งก็คือ พระอาจารย์เล็ก แห่งวัดประดู่เรียง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง นับว่าเป็นพระเกจิอาจารย์สายสำนักวัดเขาอ้อที่มีชื่อเสียงในวิทยาคม หากแต่ด้วยท่านนั้นเป็นพระผู้ที่ถือสันโดษ ชื่อเสียงของท่านจึงเงียบเชียบกว่าศิษย์สำนักวัดเขาอ้อรูปอื่น ทว่า พระครูสิทธิยาภิรัตน์หรือพ่อท่านเอียดแห่งวัดดอนศาลา ยังเคยเอ่ยถึงพระอาจารย์เล็กผู้เป็นศิษย์น้องด้วยความชื่นชม ท่ามกลางศิษย์สำนักวัดเขาอ้อคือ พระอาจารย์ปานปาลธรรมโมวัดเขาอ้อ พระครูพิพัฒน์สิริธรพ่อท่านคงวัดบ้านสวน และพลตำรวจตรีขุนพันธลักษณ์ราชเดช ว่าท่านประดู่เรียง หรือพระอาจารย์เล็ก ท่านได้บรรลุภูมิธรรมขั้นสูงสุดมาตั้งแต่ครั้งหนุ่มๆ และเน้นย้ำให้เคารพยำเกรงอยู่เสมอ ไม่จำเป็นก็อย่าไปรบกวนท่านเป็นอันขาด ประวัติของพระอาจารย์เล็กกล่าวว่า ท่านมีชื่อเดิมว่าทองแก้วมัทุรส เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ที่บ้านควนถม อำเภอลำปำ จังหวัดพัทลุง เป็นบุตรของนายร่มมัทุรส และนางด่วนมัทุรส เมื่อมีอายุได้เจ็ดขวบ บิดาได้นำไปฝากหลวงลุงคือพ่อท่านเกลื่อมวัดทะเลน้อย ซึ่งเป็นสหธรรมิกกับพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตหรือพ่อท่านทองเท่า ระหว่างพ่อท่านเกลื่อมกับพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตหรือพระอาจารย์ทองเท่านั้น เป็นที่กล่าวขานของผู้เฒ่าผู้แก่ว่า พระอาจารย์ทองเท่าเหมือนดวงอาทิตย์จำเริญด้วยอิทธิฤทธิ์มากมาย พ่อท่านสมภารเกลื่อมเหมือนดวงจันทร์ คือถึงพร้อมด้วยบุญญาฤทธิ์อันประเสริฐ ท่านมีบุญญาภินิหารมากมาย จนท่านพระอาจารย์ทองเท่ายอมรับ เพราะท่านสมภารเกลื่อมสามารถทำให้จระเข้สองน้ำ ซึ่งดุมากๆเชื่องได้ จนเด็กๆขึ้นขี่หลังและจับเล่นได้ ซึ่งต่อมาพระอาจารย์เล็กก็สามารถทำได้เช่นกัน เมื่ออายุได้สิบสี่ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร โดยมีพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตหรือพระท่านทองเท่าแห่งวัดเขาอ้อ เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ศึกษาร่ำเรียนวิชาทางด้านพุทธธรรม พระเวท และสัพพเวทวิทยาการต่างๆ จนมีความสามารถหลายด้านตั้งแต่ยังเป็นสามเณร เมื่ออายุครบอุปสมบท ได้อุปสมบทณวัดเขาอ้อ มีพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตหรือพระท่านทองเท่าเป็นพระอุปัชฌาย์พอท่านสมภารเกลื่อมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ต่อมาพระอาจารย์เล็กได้ถือวิเวกหลีกเล้นไปถือปฏิบัติธรรมณวัดประดู่เลียง ซึ่งเป็นวัดร้างมานาน ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ทั้งจระเข้ ทั้งงูจงอาง และที่สำคัญก็คือ เป็นที่เลื่องลือว่าผีดุ จนชาวบ้านขยาดไม่ย่างกรายไปในบริเวณนั้น แต่พระอาจารย์เล็กก็ได้ร่วมมือกับชาวบ้าน บูรณะปฏิสังขรณ์วัดร้างจนรุ่งเรืองขึ้นเป็นวัดมาและดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กระทั่งมรณภาพลงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สิริรวมอายุได้ หนึ่งร้อยแปด ปี กล่าวในด้านวัตถุมงคลของพระอาจารย์เล็กนะครับ ซึ่งบรรดาลูกศิษย์ได้เคยขอให้ท่านสร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หากแต่ท่านก็ไม่เคยได้สร้าง ทว่าเมื่อใดที่มีการสร้างวัตถุมงคลในสายสำนักวัดเขาอ้อ พระอาจารย์เล็กต้องได้รับนิมนต์ให้ร่วมในพิธีปลุกเสกทุกคราว จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมื่อพระอาจารย์ศรีเงินอาภาทโลวัดดอนศาลา ได้ขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนขึ้นจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ซึ่งเหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกนี้ได้ทำพิธีปลุกเสกถึงสามปี จนมาประกอบพิธีปลุกเสกใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ อุโบสถวัดประดู่เลียง และได้ก่อเกิดปาฏิหาริย์ในวันปลุกเสกก็คือ เมื่อพระอาจารย์เล็กได้ทำพิธีจุดเทียนชัย ทันใดนั้นก็บังเกิดเสียงกัปปนาทหวั่นไหวขึ้นถึงสามครั้ง อุโบสถที่สร้างด้วยอิฐปูนได้สะเทือนสั่นไหวทั้งหลัง กระเบื้องดินเผาที่มุงหลังคาอุโบสถได้ลั่นเกลียวกราวเป็นเวลานานพอสมควร ท่ามกลางความแปลกประหลาดของผู้อยู่ในพิธีเป็นอย่างมาก พระเกจิอาจารย์ที่ร่วมในพิธีปลุกเสกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จำนวน สิบหก รูป ตามจำนวนพระคาถาพระเจ้า สิบหก พระองค์อันศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วย หนึ่ง พระอาจารย์เล็ก วัดประดู่เลียง จังหวัดพัทลุง สอง พ่อท่านหมุนวัดเขาแดงตะวันออก จังหวัดพัทลุง สาม พ่อท่านเจก วัดเขาแดงตะวันตก จังหวัดพัทลุง สี่ พระครูพิสิทธิ์บุญญสาร หรือพระอาจารย์ปอดวัดหัวป่า อำเภอละโนด จังหวัดสงขลา ห้า พระครูแก้ววัดโคกโดน จังหวัดพัทลุง หก พ่อท่านจุนวัดลานแซะ จังหวัดพัทลุง เจ็ด พระครูกาชาติบุญทอง วัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง แปด พระอาจารย์ศรีเงินอาภาทโล วัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง เก้า พระครูกาลาม หรือพ่อท่านพลับ วัดชายคลอง จังหวัดพัทลุง สิบ พ่อท่านคลิ้ง วัดถลุงทอง จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบเอ็ด พระครูวิริยโสพล พ่อท่านบัว วัดเกาะยาง จังหวัดพัทลุง สิบสอง พ่อท่านแสง วัดถ้ำพุทธโกสี หรือวัดในเตา จังหวัดตรัง สิบสาม พระครูสุขุมธรรมพินิจ หรือพ่อท่านล่อง วัดสุขุม จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบสี่ พ่อท่านรุ่น วัดมุกธาดา จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบห้า พ่อท่านลุง วัดตรังคูภูมิ พุทธวาส จังหวัดตรัง สิบหก พระครูสถิตธรรมโสพล หรือพ่อท่านคลิ้ง วัดศรีสุวรรณาราม จังหวัดตรัง นอกจากเหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกแล้ว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยังได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาประกอบด้วย รูปเหมือนพระอาจารย์เล็กขนาดบูชา หน้าตักกว้าง ห้า นิ้ว เนื้อโลหะผสม รูปหล่อเหมือนขนาดเล็ก เนื้อโลหะผสม พระปิดตาเนื้อโลหะผสม พระสังกัจจายเนื้อโลหะผสม และยังมีเครื่องรางของขลังประเภทผ้ายันลอยมือ ลอยเท้า ตะกรุด และลูกอม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับประวัติของพระอาจารย์เล็กวัดประดู่เรียง ท่านก็เป็นเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับ สายเขาอ้อ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังเป็นอย่างมาก ถึงขนาดเสกให้โบสถ์นั้นลั่นไปทั้งหลังได้เลยนะครับ ก็ประวัติของท่านก็มีเล็กน้อยนะครับ มีไม่เยอะ เพราะว่าท่านเป็นพระที่รักสันโดษ ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครนะ แล้วก็ไม่มีใครไปรบกวนท่านด้วย เพราะในประวัตินี้ก็ได้เน้นย้ำว่าให้เคารพยำเกรงอยู่เสมอ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปรบกวนท่านประมาณนี้นะครับ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกจิท่านใด พิธีกรรมอะไร ก็ได้โปรดติดตาม อี พี หน้า อี พี ต่อไปเลยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ